Sculptra เหมาะกับปัญหาแบบไหนนะคะ Sculptra ก็จะเป็น biostimulator นะคะที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินในชั้นผิวนะคะ ซึ่งสามารถแก้ไขได้ทั้งคนที่มีปัญหาความหย่อนคล้อย อยากได้ความ lifting ของผิว คนที่มีปัญหาอย่างเช่น แก้มคล้อยนะคะ รู้สึกผิวมันฉุอยู่ตรงที่แบบตรงที่แก้มนะคะ อยากให้หน้ามัน lift Sculptra ก็ช่วยได้นะคะ หรือ สอง คนที่รู้สึกว่าผิวไม่ค่อยละเอียด ผิวไม่ค่อยฟูนะคะทุกคน Sculptra ก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะ และ สาม คนที่รู้สึกว่าใบหน้ามันดูตอบผิดปกติ แต่ก็ไม่อยากฉีดฟิลเลอร์ ไม่อยากได้ความเต็มแบบฟิลเลอร์ อยากให้ดูผิวฟู ผิวอิ่มอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ Sculptra ก็ทำได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การวาง Sculptra แต่ละจุดมีผลค่ะ ทำให้ผลลัพธ์แตกต่างกัน ทำให้ผลลัพธ์แต่ละจุดแตกต่างกันไปนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครสนใจการทำ Sculptra แนะนำมาปรึกษานะคะ ทีมแพทย์ของเราที่ Morying Clinic นะคะ เราก็มีเทคนิคมากมายเลยค่ะ ที่จะออกแบบในการวาง Sculptra ให้เหมาะกับปัญหาของแต่ละคนที่สุดค่ะ